โต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
อันธมยังพุทธัสสะ
Don the engineer on the beats.
ก็ถวาย อย่างหนึ่งเนาะ
วางเลยค่ะ
อนุโมทนาบุญเลยนะให้มีความสุขความเจริญให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาประสบความสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยจ้ะ
แล้วพี่ก็เตรียมของเลยเดี๋ยวผม
ปกติมาต้นเดือนพอดีวันเกิดพี่ผู้นี้แกชวนมาก็เลย
โอ้
ต้องมาก่อน
ผู้
เลิกดีเลิกดี
เลิกงามอย่างดี
เดี๋ยวช่วยขนพี่เตรียมข้าวเลย
พี่นายไปเตรียมข้าวนะพี่ผู้ขน
เป็นไง โมทนาจ้ะ มีอะไรบ้าง
โอ้
มีแต่
ของแห้ง
ข้าวสาร
ข้าวสาร เพียบ เต็มรถ <laughs> โอ้โหวันเกิดนะวันดีนะนี่วันนี้
อันนี้
อากาศอากาศเย็นสบายวันนี้ มีกุ้ง มีหมูมีกุ้งมีข้าว มีปลา อืม
ดังนั้น ก่อนที่เราจะสร้างมหาทานบารมี เราจะต้องทำใจให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ก็จะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญส
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัพพะทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผล
Engineer on the beats.
พี่ผู้นั่งตรงนั้นเลยครับถวายภัตตาหารต่อเลย
Happy birthday ของเรา
หนูก็มาถวาย
อืม
แบบฟันแบบฟัน
นั่งเลยทุกคน
ก่อนเลยนะ
หวาน
หวานเท่าไหร่ก็ไม่หวาน อยู่ในมา
จงทุกท่านทุกประการเทอญ ตั้งใจ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ไปยังบรรพบุรุษบุพการีผู้มีพระคุณ มีปู่ย่าตาทวดบิดามารดา ตลอดจนถึงสัมพันธชน คู่กรรมคู่เวรที่เคยล่วงเกินกันมาให้ได้มีส่วนแห่งบุญ จากนั้นก็นึกอธิษฐานจิตเพิ่มเติมปรารถนาสิ่งใดขณะที่คณะสงฆ์ให้พร ตั้งใจให้ดีนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา
ปิดหน้าก่อน เดี๋ยวจะอยู่ใกล้ ปลอดภัยเจ้าค่ะหลวงพี่
อืม
เอาปากกูว่า ไม่ต้องปูก็ได้จ้ะสะอาดแล้ว วางเลยค่ะ
ตรงนี้ต้องเอาป้ายมาติดว่าเครื่องเครื่องจักรกำลังทำงาน เครื่องจักรกำลังทำงานวันนี้หลังจาก บวชอุบาสิกาแก้วบูชาธรรมหลวงพ่อสามวันเนาะ
ค่ะ
สามวันเออ
เราจะมารับบุญ
อืม
ปลูกกุหลาบค่ะ
อ่ากุหลาบ
ย้ายแปลงกุหลาบ
ย้ายแปลงกุหลาบก็คือว่ากุหลาบตรงนั้นนะ คือ ตรงนั้นจะปกติจะเป็นเต็นท์อะไรนะเต็นท์ลงทะเบียน เวลาเดินไปเดินมามันก็ไม่สะดวก เออเออมันขวาง แล้วก็ต้นไม้ตรงนั้นเราก็ตัดออกแล้วเพราะว่ามันแก่มากแล้วก็มันเป็นยางเหนียว ต้นไม้ตรงนั้นนะเราพยายามจะปรับทัศนียภาพแล้วตรงนั้นเราจะเอาอะไรที่ดินขนไปนะ จะเอา นั่นอะซุ้มตรงนั้นมาวางไว้ตรงนั้นใช่ไหม เออแล้ว ใช่แล้วก็ต้นไม้ต้นนี้เราก็ตัดออกเพราะว่าบางคน เขา กลัวว่ารถเขาจะเป็นขูดนะนะ คือมันหล่นใส่อะแล้วก็เป็นยาง แล้วก็เรา คนก็ไม่คาบกล้าไปจอดกันแล้วก็ดินดินตรงนั้น พื้นตรงนั้นมันก็อะไรนะมันแตกด้วยมันแตกเออ ใช่ เราก็เลยเคลียร์ออกหลังจากเคลียร์ออกหน้าวัดเราก็จะโล่งโล่งมากขึ้นสวยมากขึ้น
มาเราเราทำทำไปสัมภาษณ์ไปเนาะ
เออ วันนี้เออเราจะ แบ่งงานกันก่อนนะ
นะ
อ่าก็คือว่าคนหนึ่ง ตัด ตัด ตัดเอาไปทิ้งอ่ะตัดระดับหนึ่ง
แต่ตกแต่งแต่งตกตกแต่งต้นต้นกุหลาบก่อน
เออ เออ ตัดระดับหนึ่งแล้วเอาใส่นี้ไปทิ้ง
เจ้าค่ะ
อีก คนหนึ่งก็
ขุดต้นเหรอ
ไปขุดดินตรงนั้นอ่ะเป็นดินดินปุ๋ยนะ
เจ้าค่ะ
ตรงถนนนะนะ อีกคนนึงก็ขุดแปลงตรงนี้เรามาดูแปลงตรงนี้ก่อนนิดนึง อ่ะมาดูกัน อ่ะ หลวงพี่ท่านให้ตัดสินใจว่า อ่ะมาดูตรงนี้กันนิดนึง อ่า ตรงนี้นะอ้าวมามามากันเลย อ่ะมาดูกันก่อนนิดนึงว่าเราจะทำยังไง นะ ก็คือว่าปกติ
แปลงแปลงนี้จะเอาขนาด
ปกติตรงนี้นะเอา เราจะตั้งเต็นท์อาหารใช่ไหม เต็นท์อาหารแต่ว่าเต็นท์อาหารตรงนี้มันมันมันมาถึงตรงนี้แล้วมันจะติดตรงนี้
ค่ะกีดขวางอีก
เออคือเราจะ อนาคตนะวันนี้เราเอาแปลงนี้ก่อนอนาคตเราก็จะขยับตรงนี้มาติดตรงนี้ แล้วเอาเอาแปลงตัวนั้นมาติดตรงนี้ เอาแปลงนั้นมาขยับตรงนี้
นี้อ๋อย้ายแปลงนี้มานี่
ใช่ ใช่เราจะย้ายมาประมาณว่าชิดๆเลยจะได้ไม่ต้อง ทำความสะอาดลำบากอะ
เจ้าค่ะ
เวลาตัดหญ้าจะได้ลด
ไม่ต้องมาตัดหญ้าตรงนี้
เออเออใช่ใช่ ก็คือว่าสองข้างนี้มันจะมีมีกุหลาบนะ สองข้างอนาคตถ้าเกิดว่าเอออนาคตถ้าเกิดว่ามันสูงขึ้นมาเราอาจจะดัดโค้งเป็นอุโมงค์ก็ได้ แต่ว่าเอาเรามาดูว่าตรงนี้เราเริ่มจากตรงไหนแม่ตุ้ม หลวงพี่ท่านให้ตัดสินใจว่าจะเริ่มจากตรงไหนตรงไหนตรงไหน กะว่าให้มันพอดีแปลงนั้นอะ ตรงนั้นเริ่มจากตรงไหนตรงนี้เริ่มจากตรงไหนเอาตัดสินใจดู
เอาเอาแถวนี้เลยใช่ไหมคะติด
ใช่ใช่ใช่ติดเลย
ตลอด
แม่ตุ้มว่าเริ่มจากตรงไหน เออ
มากๆมันจะไป หลวงหลวงพี่จะให้ติดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่คือเวลาปลูกเราไม่ติดแต่ว่า
ปลูกไม่ติดหรอกแต่เราจะไม่เหลือหญ้าเอาไว้
แต่ว่าเวลาเอา เอาหญ้าออกให้หมด
อ๋อ
เออเออเออ ใช่อ่ะแม่ตุ้มเริ่มจากตรงไหนตัดสินใจ
คงจะเอาอย่างนี้แหละค่ะเราก็คงเหลือทาง
เออ ฝั่งนั้นก็ต้องเริ่มจากให้มันตรงกันนะ
ค่ะ
เออถ้าเกิดว่าดูดูให้ดี
ก็ ก็คือเหมือน เหมือนแปลงที่ เอาจุด เอาจุดที่มันเริ่มโค้งนี่แหละเนาะ
เออ อ่าอ่าอ่า
ที่มันเริ่มโค้ง
อ่าแม่ตุ้มตัดสินใจแล้วตรงนั้นก็เริ่มโค้งตรงนั้นเนาะ
ค่ะ
โอเคงั้นไปเริ่มต้นเรา
ฝั่งนี้ก่อนนะหลวงพี่ใช่ไหมเอาฝั่งนี้ก่อน
ใช่เอาฝั่งเดียวก่อนวันนี้เป็นที่ระลึกในงาน
อ๋อพี่เอาฝั่งก็ได้เฮ้ยน้องเอาฝั่งเดียวก่อน
<laughs> เป็นระลึกในงานบวชอุบาสิกาแก้วบูชาธรรมหลวงพ่อจะได้นึกถึงได้ว่าเรามา
เอ่อหลวงพี่คะเราเอาแปลงใหญ่ขนาดนี้หรือว่า
อ่า ก็
เอาขนาดไหน
ดูเท่าเท่าเดิมหรือเปล่าเท่าเท่าเดิมอะสองสองแถว
สองต้นปลูกสองต้นเนาะนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งก็คงจะเพราะว่า
เออ อ่านั่นแหละ
ถ้าตัด
โอเคตกลงตามนี้ใช่ไหม
แล้วค่ะ
โอเคไปลุยกัน ใครจะตัด ใครจะรับหน้าที่ตัดก็เอารถไปคันหนึ่ง ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แปลงกุหลาบตรงนี้พี่อ๋อมาดูหรือยังหรือว่าทำทีหลัง เออ
ไป โอ้ยเรา ค่ะเห็นเลย
นี่ช่วยกันถ้าเกิดได้หลายคนแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จอยู่นะ เออ
เพราะว่าน้ำเป็นคน
เออใช่ใช่มันไม่ได้ขุดยาก
นี่
เราก็แค่ไปเอาดินปุ๋ยตรงนั้นมาใส่นิดหน่อยใช่ไหม
ตกลง
เออ
ลงดินก่อน
ใช่ เตรียมกลับ <laughs> เออถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
แฟนว่าเธอไปลุยอะไร
เออ
สองครึ่ง
เออ
สองอันนี้สองสอง
เออ เหมือนเคยทำนามา <laughs> แผนกเสียดายกุหลาบ
คนในเมียงบอก คนในเมียง
แปลงนี้ก็เสร็จแล้วโอ้สะอาด สวยเดี๋ยว เอาดินปุ๋ยมาใส่เนาะเดือน จริงๆต้องล้างด้วย ไม่ใช่ชาวสวนทำแล้วก็ทิ้ง <laughs> วางเฉยๆครับ
ถ้าถ้าเราล้างมันจะไม่เป็นสนิมแล้วมันก็จะคม
เออนี่ชาวสวนมืออาชีพ
พ่อบ้านเขาพาทำก่อนโยมก็ไม่รู้หรอก
เออ เออ
งูตัวล่ะมันจะ